ที่เรามีบุญ บุญบันดาลให้เราได้มาปฏิบัติธรรม เพื่อถอนตนออกจากทุกข์ภายในวัฏสงสารนี้ ใครไม่ภาคเพียรพยายาม คนนั้นก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ เอาใครอยากจมอยู่ในทุกข์นี่ก็ ให้สนุกนอนสนุกกินไป ใครเบื่อทุกข์ในวัฏสงสารอันนี้แล้วก็ ตั้งใจลงไป มันก็มีสองทางเท่านี้แหละ ถ้าใครอยากวกเวียนอยู่ในโลกนี้ก็เอาเกียจคร้านไป มันก็มีสองทางเท่านี้เองเนี่ย